อ๋อสิกขามาศนะคะ พบชาวโศกเมื่อปลายปีหนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วก็ ปฏิบัติอยู่ข้างนอกนะคะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ย แล้วก็ทำงานไปด้วย จนกระทั่งถึงปีสองศูนย์ก็เข้ามา เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาที่สันติอโศก หลังจากนั้นก็อีกประมาณสามปี ก็ได้บวชเป็นสิกขามาศปีสองสามค่ะ
อืม อะไรที่ทำให้สิกขามาศตั้งใจมาบวชคะ
อ๋อ สิ่งที่ ตอนแรกก็ไม่เคยคิดเรื่องของการบวชนะคะ แต่ว่า ก็แปลกมากตรงที่ว่าพอได้อ่านหนังสือธรรมะของพ่อท่าน คนคืออะไร ทำไมจึงสำคัญนัก กลางทะเลชีวิต นะคะ ก็รู้สึกว่า โอ้โห น่าสนใจ แล้วพอดีสันติอโศกก็เริ่มเปิด คุณพ่อคุณแม่ก็รู้จักกับ คุณโยมสำอาง ซึ่งเป็นพี่ของ สิกขามาศผุษดีสะอาดวงศ์ค่ะ ตอนนั้นโยมพ่อก็เป็นอัยการอยู่ที่สมุทรปราการ ก็เลยได้รู้จักกัน ก็ได้มาที่สันติอโศก ก็พอมาฟังธรรมพ่อท่านก็รู้สึก โดนใจนะคะ เราคิดว่าเราเป็นคนมีศีลอยู่ พอฟังธรรมะจากพ่อท่านเนี่ย เราไม่มีศีลเหลือสักข้อเดียวอะแม้แต่ข้อห้าที่เราบอกเราไม่ได้ เออสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเที่ยวเตะเสเพนะ แต่ท่านบอกว่า เออเครื่องสำอางกับแฟชั่นนี่แหละ สิ่งเสพติดของผู้หญิง โอ้โห ก็เลยแบบสะดุดใจมาก ก็เลยมาที่สันติอโศกแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วพอปฏิบัติไปปฏิบัติไป ศีลห้าละอบายมุข แล้วไม่แต่งหน้าแต่งตา แล้วก็มาทานอาหารมังสวิรัติ ซึ่งอาหารมังสวิรัตินี่เป็นอะไรซึ่งทำให้เรารู้สึกชัดเจนเลยว่า เออชีวิตเรามีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งเนื้อสัตว์นะ เออสัตว์เขาก็รักชีวิตเขา เราก็ทานอาหารเพื่อเราให้เรามีชีวิตอยู่เกิดขึ้น แต่ทำไมต้องไม่ทำให้เขาตาย จิตก็รู้สึกว่า โอ้โห มันง่ายจริงๆนะชีวิตเนี้ย เราพึ่งพืชผักอะไรต่างๆก็ได้ละ อันนี้พอได้พอได้มังสวิรัติขึ้นมา จิตก็มีกำลังมากเลยในการที่จะมีศรัทธาเพิ่ม ที่จะเออปฏิบัติต่อไปนะก็เลิกละแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวชีวิตก็เริ่มสบายขึ้นมากมาย จนกระทั่งได้พบว่า โอ้ชีวิตเกิดมาทำไมเพื่ออะไร มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนหนังสือ เรียนจบแล้วก็ทำงานแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็แก่แล้วก็ตาย พอมาฟังธรรมพ่อท่านถึงได้รู้ว่าไม่ใช่ชีวิตต้องพัฒนา เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็โชคดีละเราต้องพัฒนาเป็นอริยบุคคลสูงขึ้นอย่างน้อยชาตินี้ได้เกิดเป็นมนุษย์ต้องให้เป็นพระโสดาบันให้ได้ โอ้โหแบบรู้สึกว่า เป็นอะไรอะดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อมให้ถึงนะคะ
แล้วกับที่ครอบครัวเป็นไงคะคุณสิกมาศ
นะคะ ครอบครัวเหรอคะพอดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆก็ขนขบวนกันมาสันติอโศกหมดนะคะ ก็ศรัทธาพ่อท่านแล้วก็ เออสามีก็มาค่ะเผอิญสิมาก็แต่งงานแล้วเนาะเออแต่งงานได้ประมาณปีกว่าๆค่ะก็เจอพ่อท่านนี่แหละ ก็เลยได้ปฏิบัติกันหมดแต่ว่า ตามอินทรีย์พละของแต่ละคนนะคะสิกมาเนี่ยก็พยายามที่จะถือศีลแปดอยู่กับสามีแบบพี่น้องนะคะเออ เราก็อยู่กันได้ดีเพราะว่าแล้วเราไม่บังคับเขาแล้วแต่แต่เราพิสูจน์แล้วว่า เออการที่อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องสิกมาก็เริ่มทานอาหารสองมื้อละแต่เขาจะทานอะไรก็เรื่องของเขาแล้วเขาก็ยังอาจจะทานเนื้อสัตว์อยู่แต่สิกมาไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว เออวันดีคืนดีก็ขอลามาวัดเลยค่ะนะคะเขาก็ร้องไห้เป็นธรรมดาเราก็รู้สึกว่า เออไม่มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ไม่พลัดพรากจากกันเนาะเราเกิดมาเราก็มาคนเดียวเดี๋ยวเราก็ไปคนเดียว แล้วก็ อะไรดีๆเขาก็รู้หมดแล้วล่ะ ถ้าเขายังไม่มาเราก็ขออนุญาตมาก่อนแล้วกัน ค่ะ
แปลว่าการ การดำเนินของสิกมาศมันเป็นไปตามลำดับเรื่อยๆ
ใช่ค่ะก็ถ้าพูดไปก็เหมือนกับตอนนี้พ่อท่านก็เน้นวิชาจรณะใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ามาตามจรณะสิบห้าเนี่ยแหละค่ะ สังวรศีลใช่ไหมคะศีลห้าแล้วก็มาศีลแปด กะจากการทานข้าวหลายมื้อก็มาทาน สองมื้อ แล้วก็มื้อครึ่งแล้วก็มื้อเดียวนะคะกว่าจะเข้ามาวัดได้ก็ มื้อกับอีกนิดนึงพอเข้ามาอยู่วัดก็มื้อเดียวเลยค่ะเอ่อ หรือศีลศีลข้อสามเนี่ยพอเราถือศีลแปดศีลข้อสามก็ต้องอภัมมจริยาเวรมณี เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องเราก็สามารถทำได้ แล้วสิกมาก็ได้อ่านหนังสือกาเมสุมิจฉาจาราของพ่อท่านที่ท่านเขียนนะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่เห็นแล้วล่ะ ค่ะแล้วก็พ่อท่านก็จะเทศเกี่ยวกับเรื่อง อาการมีชีวิตคู่เนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกพุทธเจ้าท่านสรรเสริญ คนที่ตั้งตนเป็นคนโสดนะคะ คนที่ยังฝักใฝ่ในเมถุนย่อมเศร้าหมองแล้วสิกมาก็มาพบว่า เออไอเรื่องของกามารมณ์หรือเมถุนธรรมเนี่ย มันมันก็คืออารมณ์จิตของเราจิตของเราไปสังขารปรุงแต่งร่วม กับอุปทานและก็ตัณหาที่เรามีเนี่ยมันก็เลยหลงคิดว่ามันเป็นความสุขซะเหลือเกินแต่พอ พอเรามาปฏิบัติธรรมะ เราก็ได้พบว่าถ้าจิตเราไม่สังขารปรุงแต่งตามอุปทานนั้นน่ะมันก็เฉยๆมันก็ไม่มีรสมีชาติอะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ตอนนี้ก็ชัดเจนมากมายว่า ถ้าจะบอกว่าสรุปถึงตอนนี้ยังไงนะคะการไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นปกติเป็นอุเบกขาเวทนาชนิดที่เรียกว่าเข้าใจ เข้าใจในเหตุการณ์ที่คนอื่นยังทานอยู่แล้วเราไม่ทานเราก็ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่ชังสิ่งนั้นเนื้อเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ย ให้ตัวเองเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องของการอารมณ์เมถุนธรรมก็เช่นเดียวกันเรารู้สึกเห็นความจริงตามความเป็นจริงรู้สึกว่า โอ้ถ้าคนยังหลงในเรื่องนี้มันไร้สาระมากแล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกยาวนานแล้วมันก็ไม่ใช่ความสุขอะไรเลย มันไม่ใช่จริงๆแต่เราไปหลงคิดว่าสิ่งนี้สำคัญเหลือเกินสำหรับชีวิต ก็ให้กับตัวเองเลยค่ะว่าเรื่องพวกนี้ จิตเข้าใจจิตที่สังขารปรุงแต่งพอเราไม่เห็นคุณค่าและไม่ให้ค่าในสิ่งนี้จิตมันไม่สังขารปรุงแต่งอย่างนี้เลย ไม่ดูดผักรักชังแม้แต่เห็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักอะไรเงี้ยเราเมื่อก่อนเราจะแบบอู้น่ารักหน้ามันเครียดเดี๋ยวนี้เราเฉยๆเราเห็นแล้วก็โอเคเข้าใจเขาเนาะไม่รู้ชีวิตเขาต้องไปเจออะไรอีกชาตินี้นะคะ ก็ให้ให้ตัวเองเลยว่าเรื่องของเมถุนธรรมเรื่องของการอารมณ์เนี่ยให้ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
มาถึงวันนี้นะคะ
เท่าที่สิกขามาศได้ติดตามพ่อครูมาเนี่ยค่ะ สิ่งที่คำสอนของพ่อครูแล้วก็วัดปฏิบัติของพ่อครูที่สิกขามาศประทับใจที่สุดเนี่ยค่ะ ยังจำไม่ลืมในเหตุการณ์นั้นมีอะไรไหมคะ
เอ่อเหตุการณ์ซึ่งประทับใจมากๆก็คือ พ่อท่านสอนให้เรา คือชัดเจนที่ว่ามาเป็นคนที่อปิชฉะ มักน้อย สันตุถิสันโดษปวิเวกะ สงบระงับ เออพวกเราก็สามารถทำได้จริง มักน้อยสันโดษสงบระงับอปิชฉะสันตุถิปวิเวกะอสังสักขะไม่หลงเรื่องของสวรรค์เนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่าโลกนี้มีทุกอย่างยิ่งทุกวันนี้ยิ่งมีมากมายแต่เราก็เฉยๆอ่ะ ก็รู้ละเออโลกเขาก็เป็นอย่างเงี้ยสวรรค์ของเขาแต่มันเป็นสวรรค์ลวงประทับใจที่พ่อท่านบอกว่าสวรรค์ของโลกนี่มันเป็นสวรรค์ลวงๆมันเป็นอัศาทะมันเป็นรสนิยมโลกโลกมันเป็นรสอร่อยของโลกเราจะไปหลงในรสอร่อยของโลกทำไมเออเราก็จริงพอเราพิจารณาในหลายๆอย่างไม่ว่าเนื้อสัตว์มันก็รสอร่อยของเขา มันก็เป็นของควายอย่างนั้นอ่ะพอเราพิจารณาตามท่านเราจะเห็นความจริงตามความเป็นจริงดอกไม้ จะบอกว่าสวยไหม ถ้าสวยก็เป็นคำพูดสมมุติแต่จริงๆก็คืออ่ะดอกนี้สีชมพูดอกนี้สีแดงดอกนี้มีกลิ่นดอกนี้ไม่มีกลิ่นอ่ะ อ่ามะม่วงอ่าแบบนี้รสอย่างนี้ทุเรียนแบบนี้รสอย่างนี้ก็คือรู้ความจริงตามความเป็นจริงชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำชีวิตของเราให้เรียบง่ายอปิชฌาสันตุถิปวิเวกะอสังสขะไม่หลงสวรรค์วิริยาลัมภะพวกเราก็อยู่กันแบบ ขยันหมั่นเพียรในการที่จะลดละกิเลส เพราะเรารู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ตัวความสุขนั่นคือเหตุแห่งทุกข์ที่ประทับใจเพราะท่านว่า สุขนี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์และสุขสวรรค์กับนรกนั่นมันอยู่ด้วยกัน ถ้าเรายังหลงสวรรค์เราก็ยังมีนรกอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วอันนี้ก็คือ คาถาวัตถุสิบนะคะ วิริยาลัมภะเพื่อให้เกิดอะไรให้เกิดศีลสมาธิปัญญา ให้มีศีลศีลที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวก็จะเป็นสมาธิทุกศีลน่ะคุณจะถือศีลห้าศีลแปดหรือศีลสิบอะไรก็แล้วแต่ตามให้เกิดเป็นสมาธิิขึ้นมา สมาธิแล้วเกิดปัญญาเมื่อเราทำจิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเพราะเรามีความเข้าใจแล้วว่าสิ่งนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทำแบบนี้แหละจะพ้นทุกข์แล้วเราเดินตามมรรคมีองค์แปดปัญญาจะเกิดเช่นเราออกมาจากการกินเนื้อสัตว์หรือจะเกิดปัญญาโอ้เราไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ก็ได้โหมันน่าสงสารนะสัตว์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์อะไรต่างๆก็ท่องไป แต่เราก็ไม่รู้สึกเขาเป็นเพื่อนทุกข์เลยยุงกัดก็ตบมดกัดก็บี้เห็นอะไรเป็ดย่างไก่ตุนอะไรก็ชอบหมดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพอตอนนี้มาเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหใช่อย่างนี้คือถูกต้อง เออ ก็เกิดปัญญาพอเราต้องออกมาก่อนต้องหลีกออกมาก่อนเราจะเห็นเรื่องของกามอารมณ์เหมือนกันเมื่อก่อนโอ้โหถ้าหนุ่มๆอย่างนี้นะจะต้องโอ้โหรักคนนั้นชอบคนนี้คนนั้นสวยอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็มองว่าหน้าตาก็เหมือนกันหมดแหละเนอะมันก็มีอะไรขี้อะไรสารพัด สารพัดเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายมันก็มันไม่มีอะไรแต่คนมันไปหลงเอง มันหลงมาตั้งแต่ชาติไหนสัตว์ตั้งแต่เดรัจฉาน สัตว์เซลล์เดียวแล้วมั้งนะคะก็เลย จิตเนี่ยมันจะปล่อยแล้วก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาเมื่อเราหลุดออกจากอะไรแล้วปัญญาจะมีศีลสมาธิปัญญาและให้เกิดวิมุตติความหลุดพ้นเนี่ย แล้วให้รู้ด้วยว่าเราหลุดพ้นมันจะไม่ได้ไปเวียนกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประทับใจในเรื่องที่พ่อท่านสอนเรื่อง สุขทุกข์นรกสวรรค์แล้วก็ให้มีชีวิตที่ เป็นไปตามคาถาวัตถุสิบเนี่ยแหละค่ะนะคะก็รู้สึกประทับใจอันนี้แล้วก็ ยืนยันมั่นคงในสิ่งนี้มาตลอดค่ะ
ค่ะ สุดท้ายสิกขามาศจะ กล่าวอะไรกับพ่อครูคะในวาระที่จัดขึ้น
ค่ะ
แปดสิบเจ็ด ปีของพ่อครูเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อครูเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้ชีวิตของสิกขามาศเนี่ยได้เกิดมาในแดน โลกุตระ แล้วก็ไม่ได้เคยคิดเลยว่าชีวิตจะมี กุศลผลบุญและทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่า จะปฏิบัติบูชาพ่อท่านโดยการที่ทำให้ เป็นอริยบุคคล ที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถ้าไปจนถึงสามารถทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็จะทำแล้วก็ เออเข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อเราหมดกิเลสแล้ว เราก็ทำมรรคมีองค์แปด เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติค่ะ ทุกวันนี้สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะนี่เป็นสิ่งซึ่งรู้สึกทำให้ชีวิตเนี่ยมีคุณค่ามาก แม้ว่าตัวตัวดิฉันเองจะอายุ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะคะ ก็ปีเดียวกับพ่อท่านแหละค่ะ แต่คนละรอบนะคะ ก็คิดว่าจะพยายามทำ เอ่อ ร่างกายให้ แข็งแรงนะคะ แล้วก็จิตใจเนี่ยก็มั่นคงและศรัทธาในการที่จะทำในทิศทางนี้ที่พ่อท่านสั่งสอนอบรมมาค่ะ ก็จะขอรับใช้ เอ่อพ่อท่านเป็นการตอบแทนบุญคุณ แล้วก็ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมีความสามารถทำได้ค่ะ